เอาละครับท่านผู้ชม เอารอเล่นนะ <coughs> สวัสดีครับอุ้มเธอ จุปปะป๋า ปั๊บปั๊บปั๊บ สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาสอนโซโลบอสกิยูนะครับ ผมจะมาสอนโซโลบอสกิลูเอ้ย ผมจะมาสอนโซโลบอสกิยู แบบ คนเดียวตัวคนเดียวนะครับ วันนี้ก็แค่ยังไงอ่ะก็แค่ใช้ปราณอัสนีนะ ผมจะมาสอน โซโลบอสกิยูโดยใช้ปราณอัสนีคนเดียวด้วยโอเค ก่อนอื่นเลยเราต้องไปบัตตี้ไฟเอ้ยบัตเตอร์ไฟเฮ้ยเป็นไรเนี่ยเรา โอเคถึงแล้ว จากนั้นเราก็ไปหาบอสกิยู มีเสียงจิ้งหรีดด้วย ไปกันดีกว่า เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ทุกคนต้อง combo เป็นนะครับไม่ combo เป็นก็ต้องใช้ skill แบบปราณอัสนีอ่ะมันเป็น skill ระยะไกลโจมตีระยะไกลและ stun ด้วยเป็นโจมตีง่ายเป็นสำหรับสายฟาร์มเลยแหละผมว่า นี่ไงนี่แน่ นี่แน่ โอเคตั้งหลักก่อน เอ้าเขามองไม่เห็นเหรอ โอเค โอเค นี่แน่ เฮ้ยจุกจุกแป๊บจุกแป๊บโอ้จุกจุกจุกแป๊บจุกแป๊บ จุกแป๊บเอารอเล่นเอารอเล่นน่ะ เอารอเอ้ย มาได้ไงครับมาได้ไงครับเนี่ย เออ เออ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 หนีหนีหนี หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เออโหผมโคตรเกลียด skill เนี้ย บอกเลย บอกเลย เอ้า ไม่มีปลาไม่มีลมปราณโอ้โหเมื่อกี้ จบกัน จบกันเลย ฟันฟันฟันฟุ้งโอเค ถอยหลังมาแล้วก็สวนลมปราณ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวผมยังไม่ได้ใช้ ultimate เลยวะนี่ โอ้โห แรงมากหมอง เอ้าไม่ใช้ skill ไม่ได้ ใช้ skill ไม่ได้อีกแล้วอ๋อ energy หมด รู้ละรู้สาเหตุแล้ว energy หมด โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยากจังอ่ะเมื่อวานยังง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ จุงกุมโปมุย เอ้ยผมลืมบอกเลย ถ้ามันมี monster มาเราต้องอันนี้ ผมรอเลยเอ้ยมันยากจังเลย อ๋อ energy ผมหมดไวเกิน เดี๋ยวเรา save energy เดี๋ยว ผมเราต้องถ้าเราจะ combo ถ้าเราจะเล่น ไม่ดิถ้าเราจะสู้กับกิยูเราต้อง save energy ด้วยนะครับถ้า energy หมดนี้เราตายเลยมีโอกาสตายอย่างเดียว เดี๋ยวผมลืมสอนวิธีล่อ monster ที่อยู่ข้างกิยูไปเลย เดี๋ยวผมจะบอกวิธี เอ้ยมีคนไปโจมตีด้วยเหรอนะ แสงอะไรอะ นี่มันคือแสงอะไรอะ มีคนโจมตีกิยูด้วย ชัดเลย ชัดเลยจุงบุย ว่าแต่เราไปไหนดีเดี๋ยวผมจะสอนนะ monster มันจะเกิดแถวนี้นะข้างกิยูเราต้องตีมันแล้วเราก็ล่อมันมาตรงนี้ ล่อมันมา ล่อมันมาอย่างนี้ให้มันมาเดินตามมาอย่างนี้แล้วก็ ให้มันมาติดอย่างนี้นี่ไง ให้มันมาติดอย่างนี้ โอเค ให้มันมาติดอย่างนี้ แล้วเราก็จะฟาร์มกิยูได้ง่ายเลย ง่ายจุบเบย เอ้ยทำไมมีคนตีเดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟก่อนดีกว่าผมจะมาสอนโซโล่บอสแต่มีคนตีงั้นผมย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวตามไปตอนที่ผมย้ายเซิร์ฟเลยแล้วกันโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค เอาละครับผมก็ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยตอนที่ผมอยู่กับบอสกีอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังรอ monster โอเค monster มาแล้วเอ้ย monster มาแล้วจะฟันผมเอ้ยไม่โดนหรอกจ้า จุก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 โอเค เอาละ เอ้ยมีขอนไม้เนี่ยตีบอสกีอยู่ตัวคนเดียวเดียว ตีไปเลยครับอย่างนี้แล้วก็ เอาขึ้นเอาขึ้น ปึ๊บเอ้า combo หลุด เอ้า ทำไม stun เมื่อกี้ นี่แน่ นี่แน่โอเค ผมจะมาบอกเทคนิคละ อันนี้คือเทคนิคของจริงเลย เราพยายามใช้ อย่าใช้ skill เยอะ เพราะว่าเดี๋ยว energy หมด เราต้องพยายาม save energy หน่อย เราก็แค่ใช้ skill combo ไป แล้วก็ฟันขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ทำให้มันนิ่งอีก แล้วก็ฟันอีก เอาไม่ได้ เออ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 โอโออาอาอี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 เอ้ยโดน combo แล้วเนี่ยเราเนี่ย โอเค มันไปไกลแล้ว จากนั้นก็สุดลมปราณต่อเลยฮะ โอเค เฮ้ย ใครปาร์ตี้มา แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เออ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 ยากเกินไปเอาเปล่าครับ เออโห โอ้โห ผมบอกเลยว่ายาก โอเค ผ่านฉลุย ผ่านฉลุยเลย ผ่านฉลุย โอเค เอ้ย เกือบแล้วเรา มาเลยว่าเกือบมาก เกือบมากมาก เกือบมากมากครับ เกือบมากมากครับผม เกือบมากมากครับผม โอเคเนี่ย ไปไกล ไปไกลโคตรบอกเลย บอกเลยว่าไปไกลโคตร เอ้ย เอ้ย มาดิ skill เหรอ เฮ้ย ผมโดน stun อ่ะ ไม่ดี ไม่ดี ทำไม่ดีแล้ว ทำไม่ดี จุกก่อนดีกว่าเรา จุกจุกจุก เออ เอาเมื่อกี้ skill ไม่ โอ้โห จบ จบแล้ว เออโอ้โห หลุด หลุด skill หลุด skill หลุด นี่ไง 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 เจอนี่ไปไหน อย่างรัว อย่างรัวฮะ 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 อันนี้กี้70ว่ะ งั้นก็ตีแล้วก็ save energy เดี๋ยวเรา พยายามล่อมันมา จุ๊บ เอ้า โดนเฉยเลย เอ้ย ทำไมนายไวจังเลยอะกิวฮะ ทำไมนายไวจัง ทำไมนายไวจังเลย นี่ไง เติม energy ครับ รออะไร เออเออเออโดนฟันโดนฟัน เออเออโอ้โหโอ้โหไม่ใช่น้อยๆฮะ ไม่ใช่น้อยๆฮะ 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 เอ้ยไม่ drop เลยเห็นไหมครับมาสำหรับวันนี้ก็เป็นไงบ้างครับ ก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งปรึ้งปิ้งด้วยฮะ ก็เป็นไงบ้างก็อย่าลืมเจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ